เวลาเราบอกไม่ได้ใช่ไหมครับว่ากี่ปีกี่วัน
สวดที่ไหนก็เพลินถ้ามันเพลิน สวดคนเดียวก็เพลิน ถ้าตั้งใจสวดจริงๆชั่วโมงเนี่ยเพลินนะ
ครับ
ไม่ฟังก็ได้สวดในใจก็เพลิน
ที่ว่าเพลินคือสวด1 ชั่วโมงแล้วเวลาเหมือนมันหมดไว
ถูกแป๊บเดียวอ้าวหมดเวลาแล้ว ถ้ามันไม่เพลินก็รู้ดิยุกยิกยุกยิกเดี๋ยวก็เดินออกไปห้องน้ำมั่งเดี๋ยวก็ไปกินกาแฟมั่งโน่นนี่นั่น นั่นแสดงว่าไม่เพลิน ถ้าไม่เพลินไม่ไปไหน
หลวงตามีวิธีหรือเทคนิคที่มันทำให้ใจเราเพลินง่ายต่อการสวดมนต์นะ
โอ้ยากนะจุ
คือสวดต้องทำอะไรบ้างนอกจากกำพระนอกจากมองภาพ
มันยากตรงๆมันใช้เวลา
หรือ
ใช้เวลา คือขี้เกียจก็ต้องทำขยันก็ต้องทำหลวงพ่อท่านสอนหลวงตาไว้ เองไม่รู้ละเองอยู่กับพระเองอยู่กับบทสวดเองอยู่กับกรรมฐานเนี่ย เองอยู่ตลอดชีวิตอะ จนกว่าจะรู้แหละ
ครับ
ถ้าเองอยู่เนี่ย เขาว่าไม่นานหรอก ไม่กี่สิบปีเองต้องรู้แน่นอน ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่วันสองวันหรือปีสองปีกูไม่ได้กูก็หนีไปแล้วนะไม่ใช่
มันก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆจนกว่าจะชำนาญนะ
โห ปอตรีตั้งแต่4 ปี
ครับ
ปอโท4-5 ปี ปอเอกอีกโอ้เป็น10 ปีกว่าจะทำงานได้อีกเอา
ครับ
จะรวยไม่รวยยังไม่รู้ว่าไปทำงานนะแต่สวดมนต์ในรวยนะ1,000,000%หลวงตาเชื่อว่ารวยนะ จริงๆหลวงตายังเมื่อก่อนเนี่ย ก็ยังงงๆว่าหลวงพ่อมันรวยจริงหรือเปล่าเมื่อก่อนนะ ตอนไปฝึกกับท่านนะ เชื่อข้าเถอะแล้วรวยท่านบอกถ้าเองเข้าถึงจริงๆแล้วรวย เองอยากรวยรวยเลยท่านบอก
ครับ
เองเอาบารมีข้าบารมีพวกเนี้ย มาทำประโยชน์เองจะคิดอะไรออก แค่เองอยู่กับพระเนี่ยองค์เดียวเนี่ยก็คิดออกแล้ว เดี๋ยวมีปัญหาเราก็สวดมนต์มันก็นึกไปจะทำไงดีว่านู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันก็จะคิดออกว่าจะทำไง โอ้ ถ้าลำพังนะตุ ถ้าหลวงตาไม่สวดเนี่ยไงก็คิดไม่ออกนะคิดทำขนาดเนี้ย มันอยู่ที่คลื่นพระโดยตรงเลยฮะ
ครับ
อย่าไปเชื่อใครหลวงตาไม่เชื่อใครเชื่อพระเนี่ยองค์เดียวนี่แหละ องค์เดียวคือหลวงพ่อนี่แหละ